สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Daily Brief Case Study Brief สั้นๆ แต่ทรงพลัง ที่จะช่วยคุณสร้างโมเมนตัมในชีวิตและการทำงานที่เต็มไปด้วยการพัฒนาในทุกวันครับ วันนี้เราจะไปเจาะลึก Deep Work ศิลปะการทำงานที่ไร้สิ่งรบกวน แนวคิดจาก Cal Newport นักวิชาการด้าน computer science ที่ MIT และเป็นนักเขียนที่หลายคนยกย่องว่า เขาคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องสมาธิในยุคดิจิทัลครับ ใครคือ Cal Newport Cal Newport ไม่ใช่แค่นักเขียน แต่เขาคือศาสตราจารย์ที่ผลิตผลงานวิจัยเชิงลึกด้านเทคโนโลยี และที่สำคัญคือ เขาใช้ชีวิตตามสิ่งที่เขาสอนจริง ๆ นะครับ คุณรู้ไหมครับว่า เขาแทบไม่มีโซเชียลมีเดียเลย ไม่มี Facebook ไม่มี Instagram ไม่มี Twitter แต่เขากลับสร้างผลงานที่ส่งผลกระทบระดับโลกได้ สิ่งนี้ทำให้หลายคนสงสัยว่า แล้วเขาทำได้ยังไงล่ะ คำตอบคือ Deep Work การทำงานที่ไม่ใช่แค่ทำไปวันๆ แต่เป็นการดำดิ่งอยู่กับงานหนึ่งอย่างเต็มที่ครับ ลองคิดดูครับ ทุกวันนี้คุณเปิดมือถือกี่ครั้งต่อวัน มีงานวิจัยบอกว่า คนตามปกติเช็คมือถือมากกว่า 150 ครั้งต่อวัน และนั่นหมายความว่า สมาธิของเราถูกดึงไปเรื่อยๆ ทุก 5-10 นาที แต่ Cal Newport บอกว่า ในยุคที่สมาธิหายากแบบนี้ ใครที่สามารถรักษาสมาธิได้ เขาจะกลายเป็นคนที่มีคุณค่ามากที่สุดในที่ทำงาน เพราะคนอื่นกำลังถูกกลืนไปกับงานตื้นๆ ที่ไม่สร้างคุณค่า เรามาแยกกันง่ายๆครับ Shallow work คืองานที่ใช้แรงน้อยทำไปแค่ขัด เช่น ตอบอีเมล ประชุมยาวเกินจำเป็น กรอกฟอร์ม ตรวจเช็คงานเล็กๆ น้อยๆ Deep Work คืองานที่ต้องใช้สมองเต็มกำลัง เช่น คิดกลยุทธ์ใหม่ ออกแบบโปรเจกต์ วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก เขียนโค้ด หรือสร้างงานครีเอทีฟ ต่างกันยังไง งานแบบ shallow มักถูกลืมไปในไม่กี่วัน แต่ Deep Work สามารถสร้างผลงานที่เปลี่ยนชีวิตคุณ หรือแม้แต่เปลี่ยนทั้งองค์กรได้ Cal Newport เสนอ 4 กฎ ที่ถ้าคุณทำตามได้ คุณจะเข้าถึงพลังของ Deep Work Work Deeply ตั้งเวลาและพื้นที่ที่ชัดเจน เช่น บอกเพื่อนร่วมงานว่า ขอเวลา 2 ชั่วโมงนี้ไม่รับการรบกวน หรือหามุมเงียบ ๆ ในบ้าน Embrace boredom อย่าหนีความเบื่อทุกครั้ง สมองคุณต้องฝึกให้อดทนต่อความเงียบ เพราะสมาธิที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อคุณอยู่กับงานนานพอ Quit Social Media เลือกใช้เท่าที่จำเป็น อย่าเปิดทุกแพลตฟอร์มพร้อมกัน การมีบัญชีเดียวที่มีประโยชน์จริง ๆ ดีกว่าการเปิดไว้ทั้งหมด แต่ใช้ไม่เต็มที่ Drain the shallows ลดหรือตัดงานที่ไม่จำเป็น เช่นประชุมที่ไม่ต้องมีเรา หรืองานที่สามารถสื่อสารสั้นๆ ได้ แทนที่จะต้องใช้เวลายาวนาน ลองนึกภาพคุณทำงานออฟฟิศ ตอนเช้า เริ่มดันด้วยการตอบอีเมล 2 ชั่วโมงเต็ม คุณอาจจะรู้สึกว่าทำงานไปเยอะแล้ว แต่จริงๆ แล้วผลลัพธ์แทบไม่ขยับไปไหน ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณกันเวลาเพียง 90 นาทีสำหรับ Deep Work เช่น เขียนรายงานสำคัญ คิดแผนการตลาด หรือวิเคราะห์โปรเจกต์ใหญ่ คุณจะสร้างผลงานที่คนอื่นจำได้ และเป็นสิ่งที่พาคุณก้าวหน้าในระยะยาว บิลเกตเองก็เคยมี Think Week สัปดาห์ที่เขาเก็บตัวเงียบๆ อ่านหนังสือ และคิดอย่างเดียวไม่มีสิ่งรบกวนเลย และผลลัพธ์ก็คือ หลายไอเดียใหม่ๆของ Microsoft เกิดขึ้นในช่วงนั้นครับ Deep Work ก็เหมือนกับการดำน้ำลึกลงไปในทะเล สมบัติที่มีค่าที่สุดไม่ได้ลอยอยู่บนผิวน้ำ แต่มันอยู่ลึกลงไป คุณต้องใช้เวลา ใช้ความกล้าและความพยายามถึงจะไปถึง แต่เมื่อคุณถึงแล้ว สิ่งที่คุณเจอมันคุ้มค่ามากกว่างานตื้นๆ ที่เก็บได้ง่าย ๆ ริมชายหาด วันนี้ผมอยากจะชวนคุณลองเลือกงานหนึ่งอย่าง ที่คุณรู้ว่ามีค่าจริง แต่คุณมักผลัดวันประกันพรุ่ง ลองกันเวลา 90 นาทีเต็ม ทำงานนั้นเพียงอย่างเดียว โดยไม่เช็คมือถือ ไม่เปิดอีเมล และไม่สนใจการแจ้งเตือนใด ๆ นี่คือบทเรียนจาก Cal Newport ที่ย้ำกับเราว่า ความสำเร็จในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน ไม่ได้อยู่ที่การทำงานให้มากที่สุด แต่อยู่ที่การทำงานอย่างลึกซึ้งที่สุด แล้วคุณล่ะครับ พร้อมจะเริ่ม Deep Work Session ของคุณวันนี้หรือยัง The Daily Brief Brief เดียว พร้อมลุย